ออกเดินจากบ้านสู่เมืองฟ้า สู่เมืองเทวาเมืองบางกอก เดินทางเที่ยวดายจากบ้านนอก มาเล่ามาเรียนมาศึกษา เจอคนทั้งแบบนี้แบบนั้น เจอทั้งแมงวันทั้งจิ้งจอก เจอทั้งคนดีคนกลับกลอก คนหวังปอกลอกมีมากมาย ตั้งใจเล่าเรียนทุกค่ำเช้า ถึงหนักถึงเบาไม่ลองบอก อยู่ไปวันๆ เหมือนมีปลอก ลากคอให้เดินตามทาง ชี้ให้ฉันเขียนฉันรีบเขียน ชี้ให้ฉันเรียนให้ทันสอบ แข่งขันกันไปหลายรอบ เหมือนเลือกเอาหมาพันธุ์ดี ทำเพื่อหนทางที่วาดหวัง รีบเข็นพลังพุ่มพวยออก ก็ตามประสาคนจนตรอก หวังงานทำเงินเลี้ยงครอบครัว จวบจนฉันจบการศึกษา รับใบปริญญาที่ฉันชอบ สุขใจแค่ไหนไม่ต้องบอก ยิ้มพลางเดินพลางสบายดี รีบเดินย่ำต๊อกหางาน ความสดชื่นบานไม่เคยมี เริ่มหดเริ่มหายลงทุกที ไม่มี ไม่มี ไม่มีงาน รับคน 15 คนทำงาน เด็กขวากเด็กทันเอา 1 โหล ที่เหลือหมื่นพันร้องไห้โฮ ระบบทางแก้ไม่มี อุตส่าห์ร่ำเรียนมาแทบตาย แต่ผลสุดท้ายต้องตกงาน หมดเงินหมดแรงอยู่ตั้งนาน วิมานมาพังไร้สิ้นดี หลายที่หลายแห่งคนทำงาน เช้าชามเย็นชามสองขันที แต่คนขยันทำงานดี ไม่มี ไม่มี ไม่มองมา อย่างนี้เมื่อไหร่บ้านเมืองไทย จะเริญก้าวไปทัดเทียมทัน นานาประเทศดังคำฝัน ที่เขียนเอาไว้สวยดี อุตส่าห์ร่ำเรียนมาแทบตาย แต่ผลสุดท้ายต้องตกงาน หมดเงินหมดแรงอยู่ตั้งนาน วิมานมาพังไร้สิ้นดี แม่ช้าลูกกลับมาแนบหนาว กลับสู่บ้านเราด้วยช้ำชอก ทุ่มเทกายใจให้บ้านนอก หลังถูกจับขังหลายปี แม่ช้าลูกกลับมาแนบหนาว กลับสู่บ้านเราด้วยช้ำชอก ทุ่มเทกายใจให้บ้านนอก หลังถูกจับขังหลายปี มอให้อะไรเรา มอ มหาลัย ให้อะไรเรา คิดดูดีๆ สวัสดีครับ กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับท่าน กับรายการ รายการอะไรลูก
รายการดูดิง
รายการอะไรครับ
ดิง
รายการอะไร
ดิง
รายการคู่หูอะไร
รายการคู่หูรู้
คู่หูอะไร
โอ้รู้โอ้
ดังๆหน่อย คู่หูอะไร
โอ้รู้ คู่หูรู้
ตอนนี้วันนี้พ่อเบนจะมาสอนลูกเกี่ยวกับชีวิต ในรั้วมหาลัย เราลองมาคิดดูดีๆ ว่ามอให้อะไรเรา มอมหาลัย ให้อะไรเรา เพราะชีวิตของพ่อเบนจะเล่าให้ฟังนะลูกนะ เพราะพ่อเบนจบกศน.มา กศน.เปรียบเสมือนรถไฟขบวนสุดท้าย ให้เราไปสู่ปริญญาได้ และช่วงนั้นพ่อเบนก็ทำงานอยู่ด้วย ทำงานด้วย และจบกศน.เป็นใบเบิกทาง ก็เรียนด้วย เลยเป็นเรียนและงาน และก็เข้าสู่รั้วมหาลัย ช่วงนั้น ทีแรกพ่อเบนจะสมัครเรียนที่ดารุณ ศูนย์ย่อยของสวนสุนันทา อยู่ตรงดินแดง ไปสมัครแล้ว คุณครูบอก หน้าตาแบบนี้เนี่ย
ฮัลโหล
ถ้าเรียนภาคปกติเนี่ย
ฮัลโหล
เป็นดาวมหาลัยแน่นอน คุณครูฟันธงแล้ว ถ้าเรียนภาคปกติอะ ได้เป็นดาวมหาลัยแน่นอน พ่อก็ตื่นเต้นที่จะได้เป็นดาวมหาลัยถ้าเรียนภาคปกติ แต่พ่อไม่มีโอกาสที่จะเรียนภาคปกติ เพราะว่าพ่อต้องทำงานด้วยช่วงนั้น พ่อต้องขายโทรศัพท์มือถือ วันหนึ่ง 12 ชั่วโมงอะ จะเอาเวลาไหนไปเรียนภาคปกติก็เรียนไม่ได้ สุดท้าย พ่อก็ไปสมัคร จ่ายธรรมเนียมแรกเข้าก่อน 5,500 กดตัง ATM มา โอ้โห เป็นแบงค์ร้อยล้วนๆเลยลูก 55 ใบ 5,500 บาท 55 ใบ แบงค์ร้อยล้วนๆ จนคุณครูฝ่ายทะเบียนบอก นี่คงเป็นเงินเก็บทั้งชีวิตเนาะที่มาเรียนกัน พ่อเขียนชื่อจริงเป็นภาษาอังกฤษไม่ถูก ในวันลงทะเบียนนะต้องให้ลุงเบลช่วยบอกให้เขียนให้ พ่อเลยท่องจำว่า TANAKORN นั่นแหละคือธนาครชื่อจริง
เองจริงจริงสับ
พ่อท่องจำพ่อก็เลยเขียนลงทะเบียนไปแล้วแรกเข้า 5,500
อ่ะฮ่าฮ่า
สุดท้ายศูนย์ดารุณศูนย์ย่อยเขาโทรมากับพ่อว่า ปีนี้ศูนย์ย่อยของสุนันทาคือศูนย์ดารุณเขาไม่เปิดสอนเพราะเด็กสมัครน้อย ใครมีความประสงค์จะไปศูนย์ใหญ่คือไปสวนสุนันทาเลยมหาลัยใหญ่เลย ใครมีความประสงค์ก็ไปได้ พ่อเลยตัดสินใจไปเรียนมหาลัยสวนสุนันทา
อ่า
แต่พ่อ ไม่สามารถเลือกเรียนภาคปกติได้เพราะพ่อต้องทำงาน พ่อก็เป็นดาวมหาลัยไม่ได้ พ่อก็เลยเลือกเรียนภาคกสวปคือภาคพิเศษ ภาคคนเรียนด้วยทำงานด้วย พ่อก็ได้แง่คิดจากคนที่เขาเรียนด้วยทำงานด้วยเยอะแยะเลย กับภาคปกติมันเปรียบเทียบคือพวกเรียนภาคปกติก็คือเด็กวัย19 ปี ก็เปรียบเสมือนวัยรุ่นนั่นแหละ วัยกำลังคึกคะนอง19 ปีอะจะติดเที่ยวอะไรกันเยอะแยะ จะไปวนเวียนอยู่ในการรักโลภโกรธหลงเยอะแยะนั่นแหละ พ่อเลยเรียนภาคกสวปคือภาคพิเศษ
โอ้ย
มีแต่คนเรียนด้วยทำงานด้วย
อืม
และกลุ่มเพื่อนที่พ่อคบอ่ะแต่ละคนไม่ธรรมดาทั้งนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นลูกคนรวย
อ่ามาเป็น
หรือไม่ใช่ลูกคนรวยก็มีประสบการณ์ชีวิตที่ไม่ธรรมดาแต่ละคน ที่คบอ่ะ คนหนึ่งเป็นลูกเจ้าของบริษัททัวร์ขับรถฟอร์จูเนอร์การเป็นล้าน มีนาฬิกาแขวนนาฬิกาโรเล็กเรือนเป็นแสน ช่วงนั้นมันเล่นเกมวินนิ่งมันเล่นเพย์ทรีอ่ะโอ้มันเล่นมาเล่าให้ฟังจนพ่ออยากเล่นด้วยเลย เป็นภาพสามมิติอ่ะลูกคนรวยนะ นั่นแหละ อีกคนหนึ่งเป็นลูกเจ้าของบริษัทปลอกหมอน ไอ้ตัวนี้คือได้ลูกเร็วก่อนวัยอันควรอีกคนหนึ่งเป็นลูกเจ้าของบริษัทชิปปิ้ง อีกคนหนึ่ง เป็นเจ้าของธุรกิจเองเป็น เจ้าของร้านซ่อมคอมพิวเตอร์อยู่ในห้างฟอร์จูน อีกคนหนึ่งเป็น messenger อันนี้มาแบบ ปริญญาตรีก็ไม่ทันจบ คิดถึงจะไปต่อโทแล้ว กะเอาเงินเดือน 30,000 up
ลงระบาย
มีความมุ่งมั่นสุดท้ายแล้วก็
ลงระบายช่วยมาได้ไหม
ปริญญาตรีก็ไม่จบคนนี้
มันมันตายแล้ว
นั่นแหละ กลุ่มเพื่อนที่พ่อคบ
ลง
มีอยู่แค่นี้
ลงระบายบอกว่ามันตายแล้ว
แต่ละคนมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป ส่วนใหญ่เพื่อนเป็นลูกคนรวยเขาจะกินข้าวในโรงแรมสุนันทาจานละ70 80จานละเป็นร้อย พ่อบางทีไม่มีตังค์พ่อต้องกินจาน20 30นอกมหาลัย รวยจนไม่สำคัญแต่เราคบกันได้คือเราไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันที่สำคัญลูก เพื่อนรวยจนไม่สำคัญสำคัญคือเราไม่เอาเปรียบ ซึ่งกันและกัน ไปไหนเราก็แชร์เราก็หารกันตลอด ลูกคนรวยก็จะพูดแต่เรื่องของ โลกธรรมแปดลาภยศสรรเสริญสุขก็จะพูดแต่เรื่องนั้นแหละ ว่าเรียนจบเพื่ออะไรเป้าหมายการมาเรียนของแต่ละคนมาไม่เหมือนกัน ไอ้คนที่เป็นลูกเจ้าของบริษัททัวร์ก็เรียนเพื่อให้ขึ้นชื่อว่าจบปริญญาตรี มีเวลาว่างจัดมาเรียนเล่นๆไอ้คนที่ว่าเป็นช่างคอมพิวเตอร์ก็เรียนเพื่ออยากไปอเมริกา อย่างน้อยจบปริญญาตรีเพราะถ้าไม่จบปริญญาตรีเขาไม่เดินทางไปอเมริกาตามพี่สาว ไอ้คนที่ เป็นลูกเจ้าของบริษัทปอกหมวงก็มาเรียนเพื่อให้จบปริญญาตรีเฉยๆไม่ได้คิดอะไรมาก ไอ้คนเป็น messenger ก็มีเป้าหมายเพราะก็มีครอบครัว ส่วนไอ้คนที่เป็นลูกบริษัทชิปปิ้งอันนั้นก็ไม่คิดเลย เรียนไป พ่อแม่มีสมบัติให้ก็ไปเล่นการพนันหมดคนนั้น แล้วมีขวาแฝดคู่หนึ่งมันเป็นวัยรุ่นประมาณ19ปีพวกนี้นั่นแหละคือเด็กภาคปกติ เลิกเรียนมันจะชวนแต่กินเหล้ากินเหล้ากันอย่างเดียวไปตั้งวงตั้งวงอย่างเดียว <laughs> นั่นแหละพวกภาคปกติพวกอายุ19ปีคือประสบการณ์ชีวิตมันยังน้อย มีแต่คนเป้าหมาย คิด เรียนไปเพื่ออะไร เป้าหมายเรียนจบเพื่ออะไร ไอ้ลูกเจ้าของบริษัททัวร์มันก็เรียนพูดแต่เงินล้านว่าล้านแรกล้านสองอะไรหายากกว่า สุดท้ายมันบอกว่า ล้านแรกหายากกว่าล้านสอง เพราะว่าล้านแรกเรายังไม่รู้วิธีการหาที ล้านสองเรารู้วิธีการหาแล้ว นั่นแหละ คุยกันแต่เรื่องเงินคุยแต่เรื่องหาเงิน สุดท้ายเขาถามว่าพ่อเบนคิดอะไรมั่ง กับการมาเรียนหนังสือเนี่ย พ่อเบนก็บอกว่า เหนื่อย ใจก็ไม่อยากคิดอะไร อยากมีชีวิตถึงวันพรุ่งนี้ก็พอแล้ว นั้นพ่อเบนขอจบด้วยเพลงนี้ครับ วันต่อวันนะลูก เช้าวันใหม่ ตื่นนอนคล้ายๆ กัน เดินทางมาถึงวัน เพื่อออกคว้าควันปัญหาความเป็นอยู่ หวังแค่เพียง ผ่านคืนให้พ้นวัน มีชีวิตถึงวันรุ่งเช้าออกวัน ปัญหาความเป็นอยู่ ชีวิตหนึ่ง พ้นวันคืนหนึ่ง ก็ดีใจ คิดปีนป่ายตามฝัน สุดทางได้แค่นี้ แค่นี้ก็เพียงพอ ได้ฝันไปวันวันหนึ่งคืนถึงอีกวัน มีชีวิตเพื่อเจอคนรักคนเก่า ได้เดินบนถนนสายเก่า ขึ้นรถเมล์คันเก่า ได้เจอเพื่อนเก่าๆ นั่งคุยเรื่องเก่าๆ มีชีวิตเพื่อเจอคนรักคนเก่า ได้เดินบนถนนสายเก่า ขึ้นรถเมล์คันเก่า ได้เจอเพื่อนเก่าๆ นั่งคุยเรื่องเก่าๆ กินเหล้าก็ที่เก่า มีชีวิตเพื่อเจอคนรักคนเก่า ได้เดินบนถนนสายเก่า ขึ้นรถเมล์คันเก่า ได้เจอเพื่อนเก่าๆ นั่งคุยเรื่องเก่าๆ ชีวิตหนึ่ง ชีวิตหนึ่ง สุดทางได้แค่นี้ แค่นี้ก็เพียงพอ ได้ฝันไปวันๆ หนึ่งคืนถึงอีกวัน มีชีวิตเพื่อเจอคนรักคนเก่า ได้เดินบนถนนสายเก่า ขึ้นรถเมล์คันเก่า ได้เจอเพื่อนเก่าๆ นั่งคุยเรื่องเก่าๆ สุดทางได้แค่นี้ ชีวิตหนึ่ง ชีวิตหนึ่ง สุดทางได้แค่นี้ แค่นี้ก็เพียงพอ ได้ฝันไปวันวันหนึ่งคืนถึงอีกวัน มีชีวิตเพื่อเจอคนรักคนเก่า ได้เดินบนถนนสายเก่า ขึ้นรถเมล์คันเก่า ได้เจอเพื่อนเก่าๆ นั่งคุยเรื่องเก่าๆ ชีวิตหนึ่ง ชีวิตหนึ่ง สุดทางได้แค่นี้ แค่นี้ก็เพียงพอ ได้ฝันไปวันวัน หนึ่งคืนถึงอีกวัน ทุกทุกวัน เห็นเขาเดินออกไป แต่งตัวทันสมัย ไอ้หนุ่มเอ้ย โลกจะเป็นยังไง ไม่ใช่เรื่องนักศึกษา มึงเป็นใคร กูเป็นนักศึกษา นักล่าปริญญา ไขว่คว้าขึ้นใจเป็นใหญ่ แล้วยังไง กูจะรวยดังสิวา ความรู้กูเยอะกว่า กูจะมาเป็นนายเมือง มึงเป็นใคร กูเป็นนักศึกษา นักล่าปริญญา ไขว่คว้าขึ้นไปเป็นใหญ่ แล้วยังไง กูจะรวยดังสิวา ความรู้กูเยอะกว่า กูจะมาเป็นนายเมือง สุดท้ายแล้วคนเราต้องอยู่กับจิต อยู่กับใจตัวเอง อยู่กับอารมณ์กรรมฐาน อยู่กับจิตกับใจ ดูจิตดูใจตัวเอง ยิ่งมีความโลภ ยิ่งมีความทะเยอทะยานเท่าไหร่ก็ยิ่งทุกข์มากคนเรา พอได้ละได้เมื่อไหร่ ปล่อยวางได้เมื่อไหร่ ก็หมดทุกข์ ทำจิตให้เป็นสุญญตา ทำจิตให้เหลือศูนย์ เข้าถึงความว่าง ความไม่มีตัวตน ใช้ชีวิตแบบสันโดษ แบบสมถะ อยู่แบบผู้รู้จักเสียสละ รู้จักแบ่งปัน อยู่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย มองคนที่ลำบากกว่าเรามีเยอะแยะ อย่ามองคนที่สูงกว่าเรา แล้วจะไม่เป็นทุกข์ จบด้วยเพลงนี้ดีกว่า เบื้องบนเป็นแผ่นขวาขว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย บางคนว่าฉันเป็นคนบ้า บางคนว่าสติไม่ค่อยดี บางคนว่าฉันเป็นเช่นนี้ เพราะผิดหวังบางสิ่งที่ตั้งใจ ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันและพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกัน น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน พอน้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน เบื้องบนเป็นแผ่นขวากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย บางคนว่าฉันเป็นคนบ้า บางคนว่าสติไม่ค่อยดี บางคนว่าฉันเป็นเช่นนี้ เพราะผิดหวังบางสิ่งที่ตั้งใจ ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันและพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกัน น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน